สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ทุกหม่องทุกบอนทุกเพจทุกวัยนะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่น้อง ผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงเด้อครับเด้อมาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ มื้อนี้พิกัดกาเอสารคามครับ ฟาร์มเอสารคามนี่ก็อยู่อำเภอเมืองวาปีเฮาเนี่ยพี่น้องเนาะออกจาก วาปีมานี่ก็ประมาณ บ่พอโลหรอกครับ เส้นเยื้องๆครับโลตัสวาปีนะครับผู้ใดมาฮอดโลตัสวาปีแล้วก็ตรงข้ามเนาะครับเนาะ ตรงขามเยื้องๆจักหน้อยนะครับเลียนมานี่นะครับเนาะมาฮอดเอสารคามนี่ เห็นป้าย ฟาร์มเพิ่นเทลืออยู่นะครับเนาะติดกับกำแพงบ้านครับเมื่อนี้เอสารคามสิมีงัวงามงัวดีซ้ำใดเนาะให้พี่น้องเลือกเอาครับเนี่ย คันพี่น้องมักตัวใดเนาะครับต่อจากนี้ไปกะ เบอร์ก็สิขึ้นไปทาเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์สิขึ้นไปทาเรียบร้อยมากตัวใดก็โทรมาเอานะครับเนาะ เอาครับต่อไปนี้สิพาเบิ่งไปแต่ละโตโตโตครับไปพอกับเอสารคามเลยนะครับเนาะ
ครับพี่ครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม <laughs> อ่า
มื้อนี้มี เป็นแม่ลูกเป็นแม่เดียวเป็นแม่ม่านจังไหนครับหลายบ่มื้อนี้
มีตั้งแม่ทองเลยครับ แล้วก็แม่แม่ลูกครับ
โอ้ มีแม่ลูกคมหนึ่ง
ครับแม่ลูกคมหนึ่งครับ
น้องนั่นท้องหมด
ทองเบิดครับ
โอ้ครับมื้อนี้ มีแต่งัวแม่ม่านบัดนี้ครับมื้อนี้น่าสนใจครับ <laughs> เอสครับนี่ครับเอาครับราคาต่อไปนี่สิน่ารักคำใดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแม่แรกกันเนาะครับเนาะ นี่ครับมาเบิ่งแม่นี่ครับนี่ ประเภทแดงแสบตาด้วยครับนี่ แต่ว่าช่วงนี้ก็สิบ่แสบตาไปดอกเพราะว่า แดดลมลมตกกับมัน จังฝนสิตกอยู่นะพี่น้องเนาะนี่ แม่นี่แม่แดงจึงคืงแม่นี่รับประกันทองบ่ครับนี่
รับประกันทองครับ
แม่นี่ก็รับประกันทองทองสาวได้แม่นบ่
ทองสาวครับ
โอ้หนาสนครับลำโตหนาแน่นกกหางไงเครื่องดำล่ามขอบตาดำ ขอบหูดำหน้าขาดำ แม่นี่เป็นแม่แม่ม่านสาวบ่ครับเนี่ย
ม่านสาวครับ
โอ้ม่านสาวเปิดไปเท่าไหร่ครับราคา
เปิดไว้แปดสิบสามครับ
เปิดไปที่แปดสิบสาม
ครับ
ครับ ลูกพ่อใดเนาะตัวนี้เนาะหูบ่เนาะ
บ่รู้เลยครับ
โอ้นมดีครับโอ้ผมว่ามุมกล้องสิดีบ่เนี่ยแสงก็บ่มีเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ วิกฤตพายุครับ นี่ครับหนาวหนาสดๆนะครับได้สดได้สดได้ทองรับประกันเลยเนาะ
ครับรับประกันครับตัวทองแล้วครับมีคลิปพร้อมครับ
โอ้มีคลิปตรวจทองพร้อมครับพี่น้องแดง ประเภทแดงแสบตาครับ หนังหนา ท้องเลิก แม่นี่ได้เลิกด้วยครับได้เลิก สูงอยู่เท่าไหร่เนาะครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกครับร้อยสี่สิบห้าได้มั้งครับ
สี่ มีเนาะอ่ะพี่น้องเออแจ้งแล้วบัดนี้
ครับ ครับ
มีร้อยสี่สิบห้าบวกครับแม่นี่
ครับ
โอ้แดดออกมาแล้วพี่น้องเนี่ยไม่ มาเบิ่งดาก ไม่ครับกกหางไงครับ เอาครับท่านใดที่มองหาง้อแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่คายนะครับเนาะนี่แม่นี่นะครับนาพิจารณาอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะเอาไปเป็นนอนเป็นแนว ทับเอาลูกปันลูกแจกหลานต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเล็บคงเล็บขาดีหมดครับ ช่วงหลอกช่วงเรื่องโอ้งามชัดครับนมสวยอีหลีแม่นี่เนาะ เป็นเม็ด
ครับ
มันสางน้ำนมหมดตัวนี่แม่เนาะ
แม่นครับ
เมืองคู่นายไปเรียกกินแล้วเนี่ย
<laughs>
มันสางน้ำนมอยู่ครับนี่ แปดหมื่นเท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดหมื่นสามครับเปิดไปครับ
แปดหมื่นสามเอาครับพอในทองขอเบิ่งนะครับ
ครับ
แม่นี่รับประกันทองนะครับเจ้ากาเลสหกแปด นี่ครับตัวอยู่ในทองแม่นี่นะครับเก้ากาเลสหกแปดพี่น้องเอาไปรุ่นเอาว่า เป็นตัวแม่ตัวผู้นะครับแต่ว่าเพิ่นตัวทองแล้วว่าพันเนาะ เอาครับมือผสมสิบสามพฤษภาคมหกสี่ มือกำหนดคลอดยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกห้านี่ครับ คือมือผสมนะครับมีใบมีเบอร์ อ่านี่ครับ เจ้ากาเล็ดหกแปด ราชาวัวงามพุ่นอ่ะ โอ้แดงเสียบตาเนี่ยไม่นี่เนาะ
เชื่องดีครับตัวนี้ครับ
หลัง
ครับ
คุยหลังดำนะครับ
ครับ
ข้องหลังข้องกลางหลังดำหุ้ยมาเลยเนาะ ขอบ หูดำ นะขาไม่ดำเล็กน้อยเนาะติดโบนมาพอสมควรยืนสวย แม่นี่ยืนสวยขาตรงดีด้วยครับนี่ เบิ้งนะครับช่วงโค้งช่วงขาบ่งอบ่แง่เด้
มาให้
สีนี่โอ้ยสุดยอดแล้วครับนี่ ในมือนี้เนาะอ่ะครับราคานี่ มักอยากได้โทรมาหาเอสารคามครับเนาะเบอร์ขึ้นไปทานแล้วพี่น้อง ส่วนสีต่อได้ส่งได้ซ้ำได้กะ อยู่ในขอตกลงกันเนาะระหว่างพี่น้องกับเอสารคามนะครับเนาะ
ครับคันส่งไกลกะมีค่าซอยค่าส่งน้ำครับพี่
เออซอยแบบไหนเนาะครับ
คือเก่าครับซอยแบบอ่าค่าส่งสามพันกับสิให้ยกพันหาเอ้ยพันหนึ่งสิครับ ครับ
อ๋อเพิ่นมีค่าส่งซอยค่าส่งผมเนาะ
<laughs> ครับ
อ่าครับบัดนี้แม่แรกผ่านไปบัดนี้สิพาไปเบิ่งตัวที่ต่อไปเนาะ มาเบิ่งตัวนี้ก็เป็นงัวแม่ม่านอีกตัวนี้รับประกันทองบ่ครับ
รับประกันทองครับตรวจแล้วครับ
อ้าวตัวนี้ก็รับประกันทองเด้อพี่น้องประเภท
ตรวจทองแล้วครับ มีคลิปให้เมืองพร้อมครับ
มีคลิปพร้อมเนาะ
ครับมีคลิปครับ
มีคลิปการตรวจพร้อมประเภทหนาตึบ <laughs> สีเพิ่นนี่สีเม็ดเข่า งัวตัวนี้ ลูกตัวใดเนาะครับในท้องนี่
ลูกสาวครับทองแรกเลยครับพี่
โอ้เป็นท้องแรกตัววังหันก็ท้องแรกเนาะ
ครับ
ตัววังหันแดงแสบตาท้องแรก ตัวนี้ก็ท้องแรกครับบัดนี้ มาเบิ่งช่วงหอกช่วงหางเพิ่นไม่ กกหางไงครับเด้อตัวนี้ครับกกหางไงครับระเบิ่งโอ้ ลำหางตรงฝ้อยหางฮอดดินมับ พุ่นนะครับ เครื่องอมตัวนี้เนาะ
ครับใหญ่ครับครับตัวนี้ครับ
หนาครับแม่
หนาครับ
สีมันเป็นเม็ดเข่าสีเม็ดเข่าครับบัดนี้นะหนายังไงสิท้องรับประกันพร้อมนี่
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าอู้ราคาสวยตัวท้องแรกนี่ครับรับประกันท้องพร้อมนี่ หกหมื่นห้าพัน เอาพี่น้องผ้าเบิ้งโอ้เล็บ
เล็บดีครับ <laughs>
เล็บเหลียวเวนเดอร์ครับเพราะว่ามันมัน มันฝนตกแล้วมันจืดเนาะ
ครับ
ได้พักกันได้ใส่บูทเอาคุ้นดีอยู่แล้วเนาะ
ครับคุณครับจับได้บายได้ครับ
แม่นี่ก็ประเภทที่ว่าบามันหูกินเด้อครับนี่ เป็นงัวบรรเทาวันงัวดูกหมูเนาะครับเนาะมูนี่จอยยากครับนี่ โอ้ลูกคือสิหนาตึบเพื่อกันเนาะ
คำ
ลูกพ่อได้ครับ
ลูก นี่ครับเป็นผสมตัวนี้ครับ
อ้าวครับผสมกาเลียดไว้คือกันเลยพี่น้องมันนี่ โอ้ยช่วงนี้กาเลียดหกแปดครับไปใส่ไปใส่กับพ่อ พ่อทั้งลูกสาวพ่อทั้งลูกชายเพิ่น พ่อทั้งทับไว้จังแม่นี่ทับไว้ รับประกันทองพร้อมครับนี่ วันเดือนหาเนาะทับเดือนหากำหนดคลอดเดือนสองปีหน้าเนาะ กุมภาปีหน้าเนาะ
ครับ
นี่เพิ่นกำหนดคลอดเดือนกุมภาปีหน้าเนาะครับเนาะ ส่วนวันที่มันก็เสียบ่ตรงมาดอกพี่น้องมีเกินสิบยี่สิบมื้อหลังไปสิบยี่สิบมื้อประมาณนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับก็คือเอากำหนดคลอดเป็นกำหนดคลอดเดือนสองครับเดือนสองก็คือกุมภา
ครับได้สี่เดือนแล้วครับ
กุมภา
<laughs> ครับ
แสดงว่าแม่นี่ รับประกันทองมาได้สี่เดือนแล้ว
ครับมาในสี่เดือนแล้วครับ
อืมโอ้ นี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนาเลน เอาไปเป็นงัวแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะมันหนาครับตัวนี้มันหนามึง ได้เลิกลงได้เลิกได้ยาวพร้อมสูงนี่อยู่เท่าไหร่เนาะครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ความสูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกได้สดนะครับนี่
ครับประมาณร้อยสี่สิบห้าได้ครับตัวนี้ครับ
อืมมีร้อยสี่สิบห้าเนี่ยมันมันมันยืนอยู่จมนะครับ
ครับ
ถ้ามันจมดินอยู่นี่มันก็เพียงไรผมพอดี ครับ สีเม็ดเขาพี่น้องนี่เล็บดีเล็บดี หางงาม นม อ้าวนมตะปูติปีแล้วครับนมตะปูติปีแล้วเนาะ พี่น้องเห็นมานอนครับอาจสิ มืดมืดแสงอาจจะบ่ชัด นี่ด้านนี้ครับ ไม่มีตำหนิเลยเนาะ
ครับบ่มีตำหนิครับ
อ่าแม่นี่ถกทืนถอนรับประกันให้ หัวทองสาวรับประกันทองเด้อครับพี่น้องนี่นี่ ราคาเปิดอยู่ที่หกเท่าก่อน
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าพันนะครับอ่ะเบิ่งตัวต่อมาครับ นี่กะแม่ม่านคือกันพี่น้องบาทนี่ แม่ม่านมาสองแม่นี่แม่ที่สาม
ครับ
แม่ม่านรับประกันทองป่ะครับนี่
รับประกันทองครับตรวจแล้วครับ
โอ้ตัวนี้ก็รับประกันทองครับ ตัวนี้ผ่านการตรวจ มีหลักฐานการตรวจเนาะ
ครับลูก
นมดี
ลูกสองในท้องครับ
โอ้ตัวนี้ลูกที่สองในท้องเด้อครับบาทนี่ ก็ถือว่าได้สดเติบ ลูกที่สองอยู่เนาะ
ครับ
นี่ครับแม่นี่สิเป็นงัวเง่าเด้บัดนี้ ลำโตเงาๆหน้าหนาเลิกๆแต่สูงนี่ ถึงร้อยสี่บ่ครับ
ถึงครับบัตรเราครับร้อยร้อยสี่สิบเอ็ดร้อยสี่สิบสองครับ
โอ้ร้อยสี่เอสี่สอง
ครับ
มันเบิ่งหนาเนาะ
ครับเมืองหนาครับ
มันเบิ่งหนามันคือมันเลยคือเบิ่งบ่สูง
ครับแต่ว่าอ่าจะจะบอกด้วยครับอ่าหัวนมเพิ่นมีตำหนินิดนึงครับแต่ว่าหายหายแล้วลูกลูกกินน้ำได้คือเก่าครับ
นี่ครับ หัวน้ำเป็นยัง
เศร้าเศร้าแล้วครับหัวนมมันจะบาดนิดนึงครับ
โอ้ห้อยหัวน้ำบาด
ครับหายหายแล้วครับลูกกินน้ำได้คือเก่าครับ
มากันการเนาะ
ครับบ่มีปัญหาครับตัวนี้ครับครับ
โอ้สัวมันได้ลูกก็สิเศร้าดีกว่านี้อีกอยู่เนาะ
ครับอันนี้อันนี้ก็เศร้าแล้วครับพี่เศร้าแล้วครับ
อืม บัดนี้แม่เงาๆหนาๆนี่เกือบสีแดงเลยครับแม่นี่ กำลังสีแดงมากเนาะ
ครับ
ราคาเปิดไว้ซ้ำไหนครับบัดนี้
อ่าหกสิบห้าขึ้นกันครับหกหมื่นห้าครับ
โอ้หกสิบห้าพันพี่น้อง
ครับ
โอ้แม่นี่แม่
<laughs>
ว่ามันสิเจ็ดร้อยโลพุ่นเด้อ
ครับเนี่ยครับ
ไม่ แม่นี่บัดแทงหนาขึ้นไปอีกครับหนาขึ้นตะพื้นตะพื้ นี่ สีออกสีแดงหลังเพิ่นคุยแดงกันเลยเนาะ
ครับ
แต่ช่วงพื้นท้องเพิ่นยังเหลืองๆจากน้อยอยู่หนาแดงอยู่เด้ครับนี่เพิ่นน่ะ กะโหลกใหญ่กับบานใหญ่เด้ครับเพิ่นอือหือ หนาครับมันหาหมองนอนเหรอวะนี่เหรอ
แม่นครับมันมันสินอนครับ <laughs>
โอ้อ่ะพี่น้อง
ครับ
หกสิบห้าเนาะ หนาใหญ่งัวทองที่สองในทองนะครับลูกพ่อได้ครับบัดนี้
อ่าทองพริกแดงครับ
โอ้บัดนี้เพิ่นทับ
โอ้มันไม่ครับไม่ใช่ครับตัวนี้ตัวนี้ครับอ่าแจ็คพอตร้อยล้านครับ
ไป โอ้บัดนี้ทับแจ็คพอตครับบักงัวใหญ่งัวดังเมืองกาฬสินธุ์เด้อครับนี่ แจ็คพอตร้อยล้านอยู่ในนี่เนาะ
ครับ
เอาบัดนี้สิพาเบิ่งมือทับ วันที่ยี่สิบสี่เมษายนหกสี่ตัวนี้เนาะ
ครับ
บัดนี้กำหนดคลอดวันที่สี่กุมภาพันธ์หกห้า ก็หลังปีใหม่ไปหันเนาะ
ครับ
หลังปีใหม่ไปก็เตรียมฉลองลูกด้วยครับว่า สิได้ตัวผู้หรือตัวแม่นะครับลูกแจ็คพอตร้อยล้าน ใหญ่คักอยู่ครับพ่อเพิ่น นี่ครับแม่ตัวนี้หนาอีหลีเด้อครับนี่หนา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  ประเภทใหญ่ดีหนามันคือผู้เฒ่าว่านตัวนี่แม่เอานอนใส่ละ
<laughs> ไม่ใช่จีนอนอย่างเดียวเลยครับ
มันลาครับ
ครับ
เพิ่นก็สิแนวงัวทองเนาะ
ครับ
เพิ่นก็สิมันหวยลาคือคนนี่ละมั้งเอา นอนใส่ละเอามันไปเบิ่งตัวต่อไปเนาะ
ครับ
อ่าแม่ต่อมาครับแม่นี่กับประกันทองครับนี่
ประกันทองครับ
เอาพ่อแม่มารับประกันทองอีกแล้วพี่น้องบัดนี้
ครับ
มีแต่แม่มารับประกันทองหมดเลยครับ ตัวนี้อันทับยังไว้ครับนี่
ครับเอ่อ ปีศาจแดงครับ
ทับปีศาจแดงไว้บัดนี้
ครับ
ราคาห้องห้องไว้เท่าไหร่เนาะ
ตัวนี้เปิดไปอยู่หาสิบหาครับ
ตัวนี้ เปิดไว้ห้าสิบห้าหาหมื่นหาครับ ลูกใดเนาะครับในทองนี่
ลูกสองครับ
โอ้ตัวนี้ลูกที่สองเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูกที่สองครับแดงขึ้นมาเด้ครับอันนี้ เริ่มสีแดงจึงคืนขึ้นมาแล้วเนาะ
ครับ
ราคาอยู่หาหมื่นหาเด้อครับแม่นี่ เพิ่นทับปีศาจแดงไว้ครับลูกตัวที่สอง ลูกของปีศาจแดงในทองนี่ตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์เนาะครับเนาะ เพิ่นทับตัวนี้ไปครับโอ้พอพันใหญ่เกินครับบัดนี้ มีแต่พอนอกเลยครับมื้อนี้รับประกันทองให้หมดนะครับเนาะ มือทับมือคลอดครั้งที่ สองบ่ครับเนี่ย
ครับ ครับแม่นนะครับ
วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมเนาะ
ครับ
วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกสี่นะครับทับครั้งที่สองเด้อครับเด้อ บัดนี้เพิ่นกำหนดคลอดไว้วันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกห้าเอ้า หลังปีใหม่หกห้าครับอยู่นี่หลายตัวอยู่ครับเตรียมฉลองเลย เตรียมฉลองนะครับหลังปีใหม่ครับพี่น้องไปรุ่นเอาเด้อครับนี่ว่าลูกไอ้ปีศาจแดงนี่สีแดงคือพ่อบอแล้วก็สิเป็นตัวแม่ตัวผู้เนาะ
ครับพี่
แต่ว่าแม่เพิ่นมาแดงกว่าเด้ครับมาแดงกว่าเด้
ครับ
ถ้าเบิ่งการส่งลูกเด้อพี่น้องผู้ใดได้ไปเนาะครับเนาะผู้ใดไปผู้ใดได้ไปนี่มั่นใจเลยครับนี่ สูงอยู่เท่าไหร่เนาะครับ ร้อย
สูงร้อยสามสิบแปดครับ
โอ้ตัวนี้สูงร้อยสามสิบแปด ราคาอยู่หาสิบหาเนาะมันบอกว่า
ครับ
หาหมื่นหาเพิ่นห้องไว้เด้อครับห้องไว้ซื้อได้พี่น้อง ห้องไว้จะคุยกันแล้วครับนี่นี่เครื่องอมๆนะครับเนาะตัวนี้ กกหางใหญ่เติบครับนี่ ในสมตัวมันล่ะ ฝ้อยหางยังบันทอนเล็กน้อยนะครับ นี่ครับฝ้อยหางยังบันทันเล็บน้อยนะครับเนาะ ตัวเล็บดี เล็บสวยเด้อครับเล็บสวยโอ้อ้าวแม่นี่กำลังแดงนะครับกำลังสีแดงมากพอดีพอดีพ่อเนี่ยเสียบตาไปเลยเนาะ
ครับ
แต่ลูกคนนี่เสียบตาแท้
ครับ <laughs>
ต่อไป อ่าครับแม่นี่ราคาสำนีครับนาเลนครับแม่นี่ เป็นตาไปเป็นแม่พันธุ์อีกแม่นึงนะครับเนาะราคากับบ่สูงจนเกินเอื้อมเนาะ แม่ต่อมาเด้อครับอันนี้เป็นงัวสีมุมมุม บ้านเฮาเอิ้นว่าคนคนเอิ้นว่าสี หน่วยบักตาล สีบักตาลสุก สีดำสีแดงแกมกันนี่พี่น้อง ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำ แม่นี่ก็ท้องบ่ครับ
ท้องครับ
ท้องรับประกันด้วยกันบ่
รับประกันครับ
อ้าวพ่ออีกแล้วครับท้อง <laughs> รับประกันท้องอีกตัวนี้ท้องพ่อไดครับเนี่ย
ตัวนี้ทองโลโจ้ครับ
โอ้เจ้าโรโจ้นะครับ
ครับ
บัดนี้แม่นี่ท้องโรโจ้ท้องแรกลูกใดครับไม่ท้องนี่
ลูกลูกสองครับ
โอ้แม่นี่โรโจ้ลูกตัวที่สองในท้องนะครับรับประกันครับตัวนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
อ่า ตัวนี้เปิดอยู่หาสิบเจ็ดครับ
ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้ห้องไว้อยู่ห้าสิบเจ็ดพันนะ
ครับ
นี่ครับย่างเบิงรอบๆจักหน่อยเนาะ โอ้เพิ่นนี่ติดโบสมาหลายครับเปิดไว้ที่ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าหมื่นเจ็ดพันนี่ความสูงหลายไปเลยเนาะครับนี่
ความสูงร้อยสามสิบสี่ครับ
โอ้ ร้อยสามสี่ร้อยสามสิบห้าประมาณนั้นเนาะ
ครับ
สีแลนเขาสี่สิบแล้วครับลูกที่สองเด้อครับในท้องโลโจเนาะ นี่ครับนี่ บาดย่างบาดเหินบาดเดินถือว่าโอเค บ่มีทกบ่มีถือนะครับนี่ครับโอ้สดๆอยู่เด้อครับลูกที่สองนึง บัดนี้นี่ครับเพิ่นทับไว้ วีเอลโลโจนี่ครับ ให้ลูกแดงเข้ม กับแม่ทุกสีพะนะเพิ่นว่าไว้ไหม โอ้เพิ่นนี่สิบ่เข้มคักทีนี่แต่แม่เพิ่นก็มาเข้มแล้ว โลโจนี่เพิ่นว่าการให้ลูกนี่ดี แดงเข้มครับไว้ถ้าไปเบิ่งกับพี่น้องคันบ่เสียซื้อไป เอา <laughs> ไปล้อมกันโลดเนาะ เอาครับบัดนี้มือเพิ่นทับมือเพิ่นผสมนะครับเนาะ วันที่สี่กุมภาพันธ์หกสี่ อ่าครับกำหนดคลอดไว้วันที่สิบสาม ตุลาคมตุลาคมหกสี่ กะทับไว้หลังปีใหม่มาหันเนาะ
ครับ ได้เจ็ดเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ได้กี่เดือนแล้ว
ครับ
ตุลานี่เนาะ
ครับ
บัดนี้กะ เดือนหน้าตัวขนาด
ครับได้เจ็ดเดือนแล้วครับ <laughs>
โอ้ เดือนหน้าพี่น้องเดือนหน้า เดือนหน้ามันสิสมซาสมลือบ่เพิ่นว่า โลโจ้ให้ลูกแดงเข้มกับแม่ทุกสีว่าซั่นว่า นี่ครับเพิ่นเอาส่งรูปให้เบิ่งพร้อมเด้ครับเนี่ย เอ้าพี่น้อง น้ำเชื่อกระจากไม่ได้ฟาร์มเลยครับไปรุ่นเอาครับเนี่ยตุลาบ้านดนครับเห็นกับตาแท้เนี่ยครับเนี่ย แม่สีเป็นตาล แต่แม่นี่ติดบทมาหลายครับติดบทมาหลายราคาก็อยู่ที่ เท่าไหร่ครับราคา
แต่ถ้าที่ที่หาสิบหาครับ
ห้าหมื่นห้าพันอ่าพี่น้องห้าหมื่นห้าพันเนี่ย ซื้อไปเบิ่งลูกโลโจครับเพิ่นว่าให้แดงคักแดงเนี่ย ไปรุ่นเอาตุลานี่ใกล้ๆนี่เนาะ
ครับ
อ่าแม่ต่อมาเด้อครับบัดนี้ เป็นประเภทงัว สีขาว ลำโตยาวท้องเลิก <laughs> อ่างสร้างไหมคุณน่ะนาโหนกนู่นโจโก้ด้วยครับ เขาสี่เกิงเดิง แม่นี่กับม่านบ่ครับนี่
ม่านครับพี่
แม่นี่รับประกันด้วยกัน
รับประกันขึ้นครับได้เจ็ดเดือนแล้วครับ
โอ้ แม่นี่บัดได้เจ็ดเดือนแล้วบาทเนี่ย ตุลาตัวขอดเห็นบ่
ครับ
เอ้า ทับพ่อได้ไหมครับ
พอพริกแดงครับ
บานี้เจ้าพริกแดง เอาครับแม่นี่จะให้ลูกคือพริกแดงครับบ่ นี่ครับเพิ่นทับพริกแดงไว้เด้อครับนี่ ทับไว้วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์หกสี่ กำหนดคลอด เอาเพิ่นคือเขียนว่าหนาวลมว่าจังซี่ หมอผสมเทียมหนาวลมโอ้ยเขียนกำหนดคลอดไว้ เขียนชื่อหมอ วันที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกา แม่นบ่กำหนดคลอดแม่นเนาะเพิ่นเขียนผิดหม่องเด้อครับนี่
ครับ แม่นบ่ครับพี่
เพิ่นเขียนไว้สังเกตกับสัตว์ใช่ไหม
ครับ
กุมภาถึงถึงได้เนาะ
ครับ
กะกะตุลาพฤศจิกาถึงได้เนาะ
ครับ
เออเอาถึงอยู่ครับถึงอยู่ กำหนดคลอดหนาวลมพอนะหมอผสมเทียมหนาวลม <laughs> เสียชื่อซื้อหมอไว้ เอาครับนี่ถ้าพ่อนี่อีหลีครับพริกแดงนะครับเนาะพริกแดง งอกอยู่สารคามนี่แหละครับนี่ นี่โอ้แดงอีหลีครับพริกแดงนี่ลูกพริกแดงนี่คันเป็นตัวแม่นี่งามเห็นลายตัวแล้ว แม่นี่ลูกที่ไหนครับนี่
ลูกสามในท้องครับ
ลูกที่สามในท้องเด้อพี่น้องรับประกันท้องครับนี่
ครับตรวจท้องแล้วครับ
ตรวจท้องตรวจท้องเรียบร้อยมีเอกสาร
ครับ มีครับมีชิปพร้อมครับ
มีคลิปพร้อมโอ้ครับ ยืนยันเลยมีคลิปยืนยันว่าตรวจท้องแท้ครับ มั่นใจได้เลยพี่น้องได้ไปแม่นี่เง่าสูง สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
อู้ผมมาเกือบเกือบร้อยห้าสิบครับพี่เนาะ
อืม
ร้อยสี่สิบห้าบวกมีครับ
แมนเอาร้อยสิบห้าบวกเนาะ บัดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเปิดไว้อยู่หกสิบครับ
ราคาห้องไว้เปิดไว้อยากได้นะพี่น้องหกสิบ บัดนี้อยู่ระหว่างพี่น้องครับ เอสารคามนะครับต่อรองกันนี่เนาะ
ครับ
เพิ่นห้องไว้หกสิบเด้อครับนี่ เป็นลูกที่สามเนาะในท้องเนาะ
ครับ
ลูกที่สามครับลูกของพริกแดงในท้องครับ รับประกันท้องครับอ่ะมันนี่นมดีเบิ้งเล็บครับ อ่าเล็บใช้ได้นะครับเล็บสวยทั้งสี่ตีนแปดจีบนะครับเนาะ ลำตัวเงาสูงมีร้อยสี่สิบห้าขึ้นฝ้อยหางหางตรงบ่มีคดบ่มีงอนะครับหางตรงกว่าขาไงพอสมควรฝ้อยหางหอนเล็บน้อยครับ หนาโหนกนู่นกับบานใหญ่เติบลูกสามแล้วก็เขาเงาธรรมดาเนาะ
คำ
พี่น้องแม่นี่ราคาอีกทีนึงครับ
เปิดไว้อยู่หกสิบครับ
เปิดไว้อยู่ที่หกหมื่นนะครับเนาะ หกหมื่นน้ำใต้น้ำล่างเห็นหลายครับ นมชัดเจนนะนมชัดเจน เป็นงัวทองสร้างเนาะสูง
ครับสูง
อ่าเบิ่งแม่ต่อไปครับ เอาครับมาเบิ่งแม่ลูกครับบัดนี้ แม่ลูกมีคมเดียวครับบัดนี้แม่ลูกลูกแม่พร้อม มุ้ยลูกมาแดงคักแดงเนี่ยครับ แดงกันซ้ำนะพี่น้องเลยเบิ่ง พวกมันตาหักกันลูกแม่
ครับ
ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
เขาว่าสามหนึ่งแต่ว่ามันบ่มีใบครับ
โอ
เลยบ่ได้นั่นเลยครับเป็น
้ โอ้สามหนึ่งก็ให้ลูกแดงคักแท้
คำ
ลูกเพชรเมียครับสามหนึ่งพนนะเขาเจ้าว่าเนาะ
คำ
บัดนี้มาเบิ่งแม่เทินอ้าวแม่บัดงัวไทยสีเหลืองเหลียงบัดเนี่ย <laughs> แม่งัวไทยสีเหลืองสูงกับสี่ร้อยสีเขามาสาสี่สิบเนาะ
คำ
แม่สีอยู่ร้อยสี่สิบเด้อครับเนี่ย เป็นงัวไทยสีเหลืองเหลือง โบดกับโบดติดเด้อล่ะ แม่นี่บ่มีเครื่องดำเครื่องแดงเครื่องแหล่เลยครับแม่นี่ เป็นงัวไทยอมๆธรรมดาเลยครับนี่ งัวไทยกลางๆอยู่เนาะ
คำ
โอ
ลูก้ลูกแรกนะครับ
ลูกแรกบ่
ครับลูกแรกความคำ
ปาดเบิ่งนม นมดีนมงามครับแม่นี่ ให้ลูกว่าสิไปให้แดงครับเนี่ย คันแม่น บ่มีเจ้าของอยู่นำนี่ว่าแม่นลูกเสียบพุ่นเด้นี่
คำ
<laughs> มันบ่คือแม่จักเม็ดแม่
<laughs> ครับ
สีเนี่ยบ่คือกันจักเม็ดเนาะเบิ่ง ให้ลูกแม่พร้อมโอ้ยพี่น้องเลยเบิ่งตาเลียใจที่ลูกแม่ แม่ลูกครบนี่ลูกแรกเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
แม่นครับ เปิดไว้อยู่เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดหมื่นสองพันพี่น้อง แม่นี่นี่ อีกสามสี่เดือนกะเป๊ะๆหาหกหมื่นตัวนี้เนาะแต่แม่มันตัวตัวเนี้ย เหมือนมันคือเป็นมืดๆอยู่นี่เนาะเฮ้ยเป็นกำๆแท้ กกหางไงครับบั้นท้ายใหญ่ นี่เด้อครับอนาคตข้างหน้านี่แม่นี่แม่พันธุ์แม่บอกแม่คอแม่ครับมันแดงคักโพดนี่ พุ้ยได้ไปครับนี่เอาไปเป็นงัวประจำคอกกำจำขายเลยครับแม่นี่ อนาคตกวงอนาคตไก่นะครับเนาะ พุ้ยได้ไปกะ นั่งถนับเงินล้านเลยครับทับเอาตัวลูกมันขาย ประเภทแม่เพื่อนแห้งคักบัดเนี่ย คักมองได้พี่น้องนี่คักมองลูก เบิ่งแม่เลี้ยงเหลียงครับแม่เลี้ยงเหลียงสูงสิบ้านร้อยสี่เบิ่งลูกที่ละบัดนี้ ผมว่าแม่น ลูกออกมาแต่อื่นพุ่นเด้ แต่ลูกเพิ่นอีหลีเด้พี่น้อง ลูกแรกเด้เนาะ
ลูกแรกครับพี่ลูกแรกครับ
อืมลองดูไปใส่เดียดนึงอ้าแม่นี่แม่
อะ
เดี๋ยวได้ใส่ใส่เดียดให้จักบาทเนี่ย เอามาเบิ่งใส่เดียดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะบาดนี้นี่ครับ <laughs> แดงบ่แดงซำใดนี่เบิ่งเอาครับบาดนี้ ลูก ลำโตตรงอุดหลุดนะแม่ลูกสาวเพิ่นแม่
ครับ
ลูกลูกสาวได้จักเดือนเลยเริ่มถาม
ลูกสาวได้สามเดือนครับ
โอ้หัวแต่ได้สามเดือน
ครับ
หนังหยูดปูดได้พี่น้องนะ <laughs> ลูกสาวได้สามเดือนหนังหยูดปูดอันเจ้าของเก่าเพิ่นว่าลูกสามหนึ่งตี
ครับ
อืมสามเดือนติดเครื่องมาเต็มเลยครับเนี่ย ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำ อายุสามเดือนสีนี่ สีกายแดงไหม <laughs> แดงเสียบตากายแดงอะมาเบิ่งแม่เพิ่น นี่ครับเมียเลี้ยงเหลียงนี่ครับนี่ สูงกับสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ชนนี่ตัวนี่เนาะ นี่ให้เพิ่นสูงเติบไปได้ร้อยสี่นี่ <laughs> สี่ชนนมดีครับเอาแม่นี่คุณในลักษณะพิเศษเพิ่นมองดีเพิ่นคือ ส่งลูกเก่งแหละพี่น้อง
คำ
ส่งลูกเก่ง พี่น้องไปเอาพอนอกใส่เลยครับต่อไปนี่ไม่ต้องเอาพออื่น
เดี๋ยวก็เป็นสัตว์แล้วพี่ครับลูกสามเดือนแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวก็เป็นสัตว์แล้วครับ
เออแมนแมน แมนเอาไปกะหาพอเลยเนาะ
คำ
พอได้เก่งๆนี่ ใส่เข้าไปเลยครับนั่งนับเงินล้าน เบิ่งเบิ่งแม่นี่ครับนี่ หนังหนาครับหนังหนาเนี่ยหนังต่างข้อไปเนี่ยมือ อ่ะโคมนี่แม่ลูกเปิดอายุที่
เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดหมื่นสองพัน
ครับ
ครับเดินทางมาสุดท้ายครับ มื้อนี้เอสารคามครับมีแต่แม่ท้องรับประกันท้อง แล้วก็มีแม่ลูกแม่เดียวต้องให้ลูก เกินโตเจ้าของ ให้ลูกเยเซียครับบัดนี้แม่นี่งัวไทยสีเหลืองให้ลูกแดงครับกิลี เอาพี่น้องพิจารณาสังเกตเอานะครับพิจารณาเอา มักตัวใด ตัวแรกก็สุดยอดครับนี่ ระหว่างต่อไปนี่ก็ เป็นขั้นตอนระหว่างพี่น้องกับเอสารคามครับที่ต่อรองกันเอาเนาะ เอาครับสุดท้ายท้ายสุดนี่อนันต์ออนทัวร์ฝาก ให้พี่น้องที่เบิ่งอนันต์ออนทัวร์นะครับกดติดตามให้อนันต์ออนทัวร์นำเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งท่านไหนที่พลาดกดติดตามนะครับเนาะซึ่งผู้เบิ่งใหม่เบิ่งเก่านะครับ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ของอนันต์ทัวร์ท่านใดที่เขามาเบิ่งคลิปของอนันต์ทัวร์นะครับเนาะก็ขอให้หล่อๆสวยๆรวยๆขึ้นเสมอเสมอนะครับเนาะ เงินทองเหลือใส่อังถงนะครับเนาะคลิปนี้ อนันต์ออนทัวร์ ผ้าเบิงมีแต่งามเด้อพี่น้อง มักอยากได้โทรมาหาเอสารคามนั่นนะพี่น้องเนาะครับพอกันคลิปหน้าคลิปไหมครับคลิปนี้อนันต์ทัวร์กับเอสารคาม
คร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ